เรามาเริ่มสร้างอาหารสร้างภูมิคุ้มกันให้กับตัวเราเองนะ กะสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนเนาะค่ะเนาะ ไก่ขันบ้านทุ่งเนาะค่ะ ไก่ขันบ้านทุ่งกับโคกหนองนาเนาะ มามื้อนี้นะไก่ขันบ้านทุ่งกะพามาเฮ็ดเอ่อข้างแก้วมังกรเนาะค่ะเนาะก็คือแก้วมังกรน่ะเฮาต้องเฮ็ดข้างให้มันเนาะ เพราะฉะนั้นนะเฮาก็หาไม้หาหยังไปเฮ็ดข้างให้แก้วมังกรเนาะ บ่ว่าจะเป็นบวบ บ่ว่าจะเป็นไอ้ฟักแฟง หรือว่าถั่วนะ เฮาก็ต้องหาข้างให้มันเนาะค่ะเนาะ หรือบ่ก็ผักสาบนี่ล่ะ พวกผักตระกูลนี้นะเป็นผักที่แบบต้องใส่ข้างเนาะ เฮาก็ต้องมาเฮ็ดข้างเนาะค่ะเนาะ ที่เฮาเฮ็ดข้างนี่ เฮาก็มีข้างแก้วมังกรแหน่ ข้างบวบแหน่ ข้าง ข้างถั่วนะ ข้างผักสาบนี่ล่ะ ที่เฮาไล่ๆมาเนาะ เฮาจำเป็นต้องเฮ็ดข้างให้มันเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง การเฮ็ดโคกหนองนาของไก่ขันบ้านทุ่งนี่ก็ผ่านมาปีกว่าๆแล้วเนาะ มาปีนี้ก็เข้าปีที่สองแล้วเนาะค่ะเนาะ ซึ่งไก่ขันบ้านทุ่งนะเฮ็ดโคกหนองนาเมื่อปีหกหก ปีหกเจ็ดนี่ก็ได้ปีหนึ่งแล้วเนาะเนี่ยนะ ปีหกเจ็ดได้ปี ได้ปีกว่าๆแล้วล่ะนะ สำหรับการเฮ็ดโคกหนองนาของไก่ขันบ้านทุ่ง เฮาก็มาเริ่มสร้างอาหารเป็นของตัวเองเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง ในภาวะทุกวันนี้เนาะ ภาวะทุกวันนี้นะ ภาวะข้าวยากหมากแพง ภาวะโลกร้อน ภาวะเศรษฐกิจบ่ดีจั่งซี้นะ และอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าการพึ่งพาตัวเองนะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดเด้อค่ะ เพราะว่าภาวะขาดแคลนอาหารนี่มัน มันเหนื่อยล้านะ มันเฮ็ดให้เราเหนื่อยล้าเนาะ เหนื่อยล้าในการดำรงชีวิตเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าเรื่องอาหารการกินนี่มันเป็นสิ่งที่จำเป็นที่สุดในชีวิตของมนุษย์คนเราเนาะ อันดับหนึ่งเลยนะคือเรื่องอาหารการกินนะ กะการตุนเสบียงอาหาร การทำคลังอาหารของเราเองเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ดีที่สุดเนาะ ไก่ขันบ้านทุ่งกะตัดสินใจมาเฮ็ดโคกหนองนานี่ล่ะ เฮากะปลูกทุกอย่างที่กินได้นะ ไก่ขันบ้านทุ่งพยายามสรรหาพืชผักต่างๆที่กินได้มาปลูกไว้เนาะค่ะเนาะ บ่ว่าจะเป็นพืช พืชไม้ผล พืชหัว พืช พืชอายุสั้นอายุยาวก็ตามแต่เนาะค่ะเนาะ เฮาพยายามหามาปลูกไว้ในที่ของเฮาเนาะ คืออย่างน้อยน่ะเกิดหยังขึ้นมาน่ะ เฮามีอยู่มีกินเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง อันนี้ก็คือ ก็อยากจะบอกทุกๆคนแหละว่าการสร้างอาหาร การทำคลังอาหารเป็นของตัวเองน่ะ ถ้าเฮ็ดได้น่ะเนาะ ก็เป็นสิ่งที่ดีเนาะค่ะเนาะ เรื่องกำไรน่ะ หลายๆคนก็ถามไก่ขันบ้านทุ่งนะว่าเฮ็ดโคกหนองนามาน่ะได้กำไรแล้วยังมันบ่มีกำไรดอก บอกตามตรงว่า มันหากำไรยากทุกวันนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องบ่ว่าจะเฮ็ดอาชีพหยังก็ตามแต่ละเรื่องกำไรน่ะมันมันหายากอะนะ ซ้ำมันสิได้กำไรแต่ว่าสิ่งที่ ไก่ขันบ้านทุ่งเฮ็ดขึ้นมานี่คือเฮาหวังกินนะ เฮาหวังกินมากกว่าหวังขายน่ะ สำหรับไก่ขันบ้านทุ่งนะ อยากจะบอกว่าการตุนเสบียงอาหารเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดเนาะค่ะเนาะ ถ้าแม่นว่าวันหนึ่งนะ ถ้าแม่นว่าวันหนึ่งมันเกิด เกิดสงครามขึ้นมานะ อันนี้เฮาเว้าแบบว่า ถ้า ลึกๆแล้วน่ะ เราไม่ได้ภาวนาให้มันเกิดนะ ถ้ามันเกิดล่ะ ถ้ามันเกิดภาวะสงครามขึ้นมาน่ะ เฮาต้อง ต้องมีอยู่มีกินน่ะ อันนี้คือเฮาคิดไง ไก่ขันบ้านทุ่งคิดไง ว่าถ้าเกิดวันหนึ่งมันเกิดขึ้นมาอีหลีน่ะ ยังไม่ต้องถึงสงครามหรอก เอาแค่ภาวะโรคระบาด ภาวะข้าวยากหมากแพงเนี่ย มันก็เฮ็ดให้เฮาอยู่ยากแล้วเนาะค่ะเนาะ เพราะฉะนั้นน่ะ เฮาถึงตัดสินใจมาเฮ็ดโคกหนองนานี่ล่ะ ปลูกทุกอย่างที่กินได้เนาะค่ะเนาะ สำหรับไก่ขันนะ แล้วก็เน้นไปทางพืชที่ทนแล้งเนาะค่ะเนาะ อย่างแก้วมังกรนี่ก็ทนแล้งนะ ทนแล้งมากๆเลยนะ เฮาบ่ได้รดน้ำเลยล่ะ ปีหนึ่งปีหนึ่งนี่ไม่ได้รดน้ำเลยนะ เขาก็ไม่ตายนะ แก้วมังกรน่ะ เป็นพืชที่ทนแล้งมากๆเลย นี่นะ ไก่ขันบ้านทุ่งนะปลูกหลายสิ่งหลายอย่างมากเลยนะ บ่ว่าจะเป็นข่าตะไคร้ ใบบักกูด ปลูกกล้วย ปลูกผักหวาน ปลูกขนุน เงาะลำไยทุเรียนอีหยังจั่งซี้ล่ะ ไก่ขันบ้านทุ่งปลูกไว้เบิดเลยเนาะค่ะเนาะ ก็ ถือว่าเป็นการตุนอาหารไว้ในที่ของตะของนี่ล่ะ บ่ว่าจะเป็นพืชหัวนะ เป็น เป็นดอกกระเจียวนะ เป็นบุกนะ แล้วก็เป็นอีหลอกเนี่ย เฮาน่ะเอามาปลูกเบิดเลยเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าวันหนึ่งอ่ะถ้าเกิดว่าเรื่องอาหารการกินมันแพงขึ้นมาน่ะ เกิดโรคระบาด เกิดสงครามขึ้นมานี่เฮาก็ต้องมี มีที่หาอยู่หากินเนาะค่ะเนาะ เฮาน่ะบ่ต้องออกไปแย่งหาอาหารกับคนอื่นเขาอยู่ข้างนอกเนาะ เฮาเฮ็ดไว้นี่ล่ะ ไก่ขันบ้านทุ่งตัดสินใจเฮ็ดไว้นี่ล่ะ เฮ็ดไว้เพื่อที่ตัวเองจะได้มีอยู่มีกินเนาะค่ะเนาะ ปูปลานี่เอามาปล่อยแล้ว ปีนี้นะไก่ขันบ้านทุ่งเอามาปล่อยแล้วเจ็ดร้อยกว่าโตน่ะ สำหรับปลานะ เฮาก็พยายามเน้นปลาที่ว่า ที่ว่ากินพืชเนาะค่ะเนาะ เฮาเลี้ยงธรรมชาตินะ เฮาบ่ได้ให้หัวอาหารเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าแรกๆเลยนะ เฮาก็ให้หัวอาหารแน่ล่ะ พอปลาใหญ่ขึ้นมาจักพักหนึ่งเนี่ยเนี่ย เฮาก็เริ่มให้ ให้ไอ้ให้ยาให้อิหยังไปแล้วจั่งซี้เนาะ แบบว่าเป็น เป็นปลากินพืชเนาะค่ะเนาะ พวกปลานิล ปลาดุก ปลาหมอนี่ล่ะ ปลาตะเพียนนี่ล่ะ ที่เฮาเอามาปล่อยไว้เนาะค่ะเนาะ อย่างน้อยน่ะ ถ้าแม่นว่าเฮาบ่มีกับข้าวอีหลีนี่ เฮาก็มีปลาในบ่อเนาะค่ะเนาะ ตกเบ็ดกินเอาได้ตัวหนึ่งสองตัวนี่เฮาก็พอกินแล้วเนาะค่ะเนาะ สำหรับการเตรียมโตเนาะค่ะเนาะ เตรียมตัวเตรียม เตรียมคลังอาหารไว้เป็นของตัวเองเนาะค่ะ ไก่ขันบ้านทุ่งเฮ็ดโคกหนองนาเนี่ย ยี่สิบกว่าไร่เนาะค่ะเนาะ เฮาพยายามปลูกพืชทุกอย่างที่กินได้เนาะค่ะเนาะ ก็หลายๆสิ่งหลายๆอย่างแหละ บ่ว่าจะเป็นพืชระยะสั้นพืชระยะยาวเนาะ ไก่ขันบ้านทุ่งน่ะ ปลูกไว้ พยายามปลูกไว้หลายๆสิ่งหลายๆอย่างเนาะค่ะ เพื่อเป็นตัวเลือกนะ เฮายังบ่ฮู้ดอกว่าอากาศภายภาคหน้าน่ะจะร้อนหรือจะน้ำท่วมหรือว่าภาวะโลกร้อนน่ะ มันเฮ็ดให้ ให้ ให้ฤดูร้อนยาวนานนะ คำว่าภาวะโลกร้อนนี่หมายความว่าเฮามีฤดูร้อนที่ยาวนาน แต่ก่อนน่ะ ฤดูร้อนน่ะอาจจะมีอยู่ประมาณสามเดือนจั่งซี้นะ สองเดือนสามเดือนจั่งนี้นะ แต่ว่าปัจจุบันนี้นะฤดูร้อนน่ะจะครึ่งปีแล้วเนาะ ห้าเดือนหกเดือนก็ยังบ่พ้นฤดูร้อนอยู่เนาะค่ะเนาะ เขาถึงว่าภาวะโลกร้อนเนาะ เพราะฉะนั้นน่ะ สิ่งที่เฮาหามาปลูกนี่ พืชผักที่เฮาหามาปลูกไว้นี่ เปรียบเสมือนการทดลองนั่นแหละ กะเฮาคิดว่าพืชอันใดที่มันจะทนแล้งได้นะ เฮาปลูกไปเนาะค่ะเนาะ ปลูกไป มันอาจจะเห็นผลอีกสองปีหรือสามปีข้างหน้านี่ ถ้าแม่นว่ามันได้กินนะ ถ้าแม่นว่ามันได้กินก็ถือว่ากำไรแล้วเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง สิ่งที่ เฮาเฮ็ดนี่นะอย่าง Kaikhan Banthung เฮ็ดโคกหนองนามานี่ ก็อย่างที่บอกแหละว่าเพื่อเป็นการตุนเสบียง ตุนอาหารไว้เป็นของตัวเองเนาะ เกิดภาวะเศรษฐกิจบ่ดีขึ้นมาเฮาก็มีอยู่มีกินในที่ของเฮาเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง ก็หลายสิ่งหลายอย่างนะ ใน ในภาวะทุกวันนี้น่ะที่มันเกิดขึ้นมาน่ะ หลายสิ่งหลายอย่างมันเฮ็ดให้เฮาน่ะต้องเตรียมโตเนาะค่ะเนาะ ต้องเตรียมเนื้อเตรียมตัวนะเจียมเนื้อเจียมตัวนะ ในการการใช้ชีวิตเนาะค่ะในการอยู่การกินเนาะค่ะเนาะ ไก่ขันBanthung ก็มาเตรียมไว้ปีกว่าๆแล้วล่ะเพราะว่าคือ Kaikhan Banthung บอกแล้วว่า Kaikhan Banthung เฮ็ดโคกหนองนามาตั้งแต่ปีหกหกเนาะ เฮาก็เริ่มมาตุนเสบียงตุนอาหารนี่ล่ะ แล้วก็ สรรหาของทุกสิ่งทุกอย่างมาปลูกไว้เนาะค่ะเนาะ โดยเฉพาะพืชหัวเนาะเฮาเอามาปลูกไว้ ไว้หลายอยู่นะ แล้วก็ยังบ่พออีกนะ Kaikhan Banthung นะหาอยู่เนาะ ถ้าแม่นว่า อันใดถูกใจจั่งซี้เนี่ยเฮาก็จะซื้อมาปลูกไว้เนาะค่ะเนาะซื้อมาปลูกไว้เอาพันธุ์ก่อนเนาะ เฮาก็จั่งค่อยขยายไป ในอนาคตเนาะค่ะเนาะ อันนี้แก้วมังกรเนาะค่ะเนาะ Kaikhan Banthung นะมาเฮ็ดข้างแก้วมังกรเนาะแล้วก็ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่ง พืชผักสวนครัวที่เฮาปลูกไว้เนาะเฮาสามารถเก็บมาเฮ็ดอาหารต้มยำทำแกงได้อย่างสบายสบายเลยนะ วันวันหนึ่งน่ะ เฮาบ่ต้องซื้อกับข้าวเลยเฮาก็อยู่ได้น่ะถ้าแม่นว่าเฮามี เฮามีคลังอาหารเป็นของตัวเองนะ เฮาบ่จำเป็นต้องซื้อกับข้าวกับน้ำเฮาก็อยู่ได้เนาะเฮาหาอยู่หากินในที่ของเฮาเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง ปลูกไปเลยนะอันใดกินได้นะปลูกไปเลยเนาะค่ะเนาะ ข้างแก้วมังกรแล้วแล้วเนาะค่ะเนาะนี่นะ พืชผักสวนครัวของเฮานี่เฮาปลูกไปเลยเนาะบ่ว่าจะเป็นพริกมะเขือคะน้าผักชีอิหยังก็ตามแต่ถ้าที่เฮากินน่ะใบกะเพราใบแมงลัก ตระกูลพืชผักที่เฮากินนั่นล่ะเฮาปลูกไปเลยเนาะเป็นฟักเป็นแฟงเป็น ฟักทองจั่งซี้น่ะ ปลูกไปเลยนะปลูกไปแล้วเราก็ได้กินเนาะค่ะเนาะ ที่ที่เฮามีอยู่นี่เฮาก็มาถาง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 หญ้านี่เฮาก็ปลูกไปเนาะ เฮาบ่ต้องปลูกหลายก็ได้เนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องเฮาปลูกอย่างละสี่ต้นห้าต้น ถ้าเป็นพืชหัวนี่เฮาก็ปลูกแปลงละ อย่างละสองแปลงสามแปลงอ่ะก็แล้วแต่นะแล้วแต่เฮานะคือเฮาบ่ต้องเน้น เน้นหลายเนาะเฮาบ่ต้อง เน้นหลายอย่างเดียวนะเว้าง่ายๆเฮาปลูกหลายๆอย่างนะเพื่อที่เฮาจะได้มีอยู่มีกินหลายๆอย่างเนาะค่ะเนาะ ก็ เฮ็ดขึ้นมาน่ะรับรองว่ามีอยู่มีกินแน่นอนน่ะคือ Kaikhan Banthung เฮ็ดขึ้นมานี่ บ่อึดนะบ่อึดอยู่บ่อึดกินนะบ่ว่าจะเป็น มะเขือคะน้า ผักชีนะใบแมงลักใบโหระพาเนี่ยเสียบเสียบไว้เลยเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องโหระพานี่ก็ทนแล้งนะบ่ตายนะ โหระพาแมงลักอย่างงี้น่ะ ใบกะเพราอย่างงี้นะบ่ตายนะ เป็นพืชที่ทนแล้งเนาะค่ะเนาะนี่นะ ผลผลิตของเฮาเฮาก็มีอยู่มีกินน่ะก็คืออย่างน้อยมันเฮ็ดให้เฮา มีอยู่มีกินเฮ็ดให้เฮาบ่อดตายเนาะค่ะเนาะ นี่ล่ะ สิ่งที่ ไก่ขันบ้านทุ่งอยากจะสื่อบอกทุกๆคนก็คือเรื่องนี้ล่ะเรื่องการเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเนาะค่ะเนาะมันเฮ็ดให้เฮามีอยู่มีกินมันเฮ็ดให้เฮา บ่ต้องพึ่งพาตลาดมากมายเนาะขอแต่ปลูกขึ้นมาเถอะ นี่นะอย่างฟักทองนี่นะพอตั้งแต่ พอแต่เฮาผ่าแล้วเฮาก็เอาไปฝังดินไว้เลย สำหรับเมล็ดฟักทองน่ะเดี๋ยวมันก็ขึ้นให้เฮากินเองเนาะค่ะเนาะ เฮาก็ดูแลใส่ปุ๋ยแหน่เนาะข้าวโพดอิหยังนี่ปลูกกินเองเลยเด้อพ่อแม่พี่น้องมีที่มีหยังน่ะเฮ็ดกินเองโลด เฮาก็ บ่ต้องไปหวังพึ่งพาตลาดมากมายเนาะเฮามีอยู่มีกินเนาะค่ะนะ พวกตระกูลพืชหัวน่ะก็ปลูกไปเลยเด้อค่ะพวกมันพวกบุกพวกอีลอกพวกเผือกพวกนี้น่ะปลูกไปเลยนะเรามีอยู่มีกินเนาะค่ะเนาะ ก็แนะนำให้ปลูกไว้หลายๆแน่เนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องก็หมายความว่า เฮาตุนเสบียงนั่นล่ะตุนไว้ในที่ของเฮาเลยเนาะ ก็สมมุติว่าเกิดภาวะสงครามขึ้นมานี่ภายในหนึ่งเดือนภายในสองเดือนหรือภายในสามเดือนจั่งซี้นะเฮาบ่ต้องออกไปไสนี่เฮาหาอยู่หากินอยู่ในที่ของเฮานี่ได้อย่างสบายสบายเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง หรือบ่ผู้ใดมีที่ใหญ่ๆมีที่หลายๆแน่นี่ก็คิดว่าตุนเสบียงไว้ในที่ของเจ้าของแล้วก็หาอยู่หากินเป็นปีเลยน่ะบ่ต้องออกไปไสก็มีอยู่มีกินน่ะก็แล้วแต่นะก็แล้วแต่ก็ ให้เบิ่ง ตัวเองก็แล้วกันเนาะค่ะเนาะให้เบิ่งตัวเองก็แล้วกันยิ่งตุนไว้เยอะยิ่งได้กำไรนะโดยเฉพาะพวกพืชหัวเนาะค่ะเนาะพวกตระกูลมันตระกูลหยังน่ะเกิดภาวะวิกฤตขึ้นมาอีหลีนี่มันช่วยเราได้หลายหลายนะพวกนี้น่ะ ถ้าเกิดสมมุติว่าปีหนึ่งอีหลีน่ะเกิดภาวะสงครามปีหนึ่งอีหลีน่ะมันเฮ็ดให้เราฝืดเคืองมากเลยนะเพราะฉะนั้นการปลูกอยู่ปลูกกินเป็นสิ่งที่ดีเนาะ การตุนเสบียงไว้ในที่ของตัวเองน่ะเป็นการเตรียมพร้อมนะพ่อแม่พี่น้องเตรียมพร้อม ในการใช้ชีวิตเนาะค่ะเนาะ ในการรับมือภาวะโลกร้อนภาวะขาดแคลนอาหารภาวะสงครามก็ว่าไปเนาะ ก็อยากให้ทุกๆคนหันมา ใส่ใจในเรื่องนี้แน่เนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง การตุนเสบียงไว้กินเนาะค่ะเนาะ พืชผักของเฮาเฮาก็เอามาแปรรูปมาดองมาหยังก็ว่าไปเนาะ พวกตระกูลมันตระกูลพืชหัวนี่ปลูกไว้หลายๆโลดเด้อ หลายๆสิ่งหลายๆอย่าง บ่ว่าจะเป็นมันสำปะหลัง บ่ว่าจะเป็นมันเลือด มันนก มันหยังก็ตามแต่ มันอีอ่อนจั่งซี้นะ มันสักคูมันหยังน่ะ มันเฮ็ดให้เฮามีอยู่มีกินเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง แล้วก็มันก็บ่ตายด้วยนะ พวกนี้นะ มันสิบ่ตายพร้อมนะ เพราะมันฝังอยู่ในดินมันบ่ตายเลย นี่การปลูกอยู่ปลูกกินมันก็เฮ็ดให้เฮามีอยู่มีกินเนาะ เฮาก็หาอยู่หากินในที่ของตัวเองเนาะค่ะ ก็ถือว่าเป็นการเตรียมพร้อมเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง คือไก่ขันบ้านทุ่งบอกแหละว่าเฮาเตรียมพร้อมในการรับมือภาวะสงครามภาวะโลกร้อน คือเฮาไล่ๆมานี่ล่ะ น้ำยาล้างจานเนาะค่ะเนาะ เฮาเฮ็ดใช้เองเนาะค่ะ ไก่ขันบ้านทุ่งน่ะบ่เคยได้ซื้อน้ำยาล้างจานใช้จักเทื่อเด้อ ก็คือเฮาเฮ็ดใช้เองนี่ล่ะ เบิดปีซีชาตินี่บ่ได้ซื้อน้ำยาล้างจาน บ่ได้ซื้อน้ำยาล้างมือเลยล่ะ เฮาเฮ็ดใช้เองเนาะค่ะเนาะ เฮาก็เอา เอ็น เจ็ดสิบ มาผสมกับน้ำต้มของไอ้บักกูดบักนาวเฮานี่ล่ะ แล้วก็ใส่เกลือลงไปเนาะ คนๆๆๆๆให้เข้ากันเนาะ เสร็จแล้วก็ทิ้งให้มันเอ่อฟองหมดน่ะ ทิ้งให้มันฟองหมดน่ะ เฮาก็กรอกใส่ขวดไว้ใช้เนาะค่ะเนาะ ทั้งปีทั้งชาติเนี่ย ไก่ขันบ้านทุ่งบ่เคยได้ซื้อน้ำยาล้างจานใช้นะ เฮาเฮ็ดใช้เองเนาะค่ะเนาะ พยายามดูแลตัวเอง พยายามพึ่งพาตัวเองเนาะค่ะเนาะ แล้วมันจะเฮ็ดให้เฮาอยู่ได้นะ ในภาวะทุกวันนี้น่ะ ภาวะข้าวยากหมากแพงนี่มันเฮ็ดให้เฮารอดนะพ่อแม่พี่น้อง อยู่ได้อย่างสบายสบายพร้อม บ่ได้หวังพึ่งตลาดมากมายเนาะค่ะเนาะ ก็เป็นวิธีการแล้วก็เป็นเทคนิคของไก่ขันบ้านทุ่งนะ ที่มาแชร์ประสบการณ์ให้เบิ่งเนาะค่ะ สำหรับการเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน เฮ็ดโคกหนองนาเนาะค่ะเนาะ มีอยู่มีกินวันวันหนึ่งบ่ต้องออกไป เฮาก็มีกินเนาะค่ะ